ครับผมหนึ่งสองสามครับ
ครับมีเริ่มดีเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานอยู่ในสายงานบันเทิงมานาน ปีนี้ก็ 25 ปีผ่านพ้นไป แล้วก็มิสแกรนด์เองก็ผ่านมาถึงปีที่ 11 เราก็คิดว่าปัญหาที่เราประสบเจอก็คือหลังจากโควิดแล้วเนี่ยเรื่องสถานที่จัดงานค่อนข้างที่จะลำบากมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สิทธิ์ในการเข้ามาดูแลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกคนก็สามารถมาแบ่งปันในการใช้งานกับเราได้ ก็ถือว่าเป็นตามสไตล์ของเราแล้วเราได้เปลี่ยนโงเ่เฮงโลโก้ด้วย เราได้เปลี่ยนทางขึ้นลิฟต์ด้วย ช่องทางลิฟต์ทุกช่องก็จะเป็น MGI Hall ทั้งหมด เพราะเราก็ถือว่าสีนี้เป็นสีประจำปีของเราในปีนี้ด้วย ก็รู้สึกสบายหูสบายตาไม่จัดจ้านไม่ฉูดฉาดเกิน เป็นสีแห่งความมงคล แล้วก็เลือกเวลาเลือกวันอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่เขาคงไม่ได้ถือเรื่องไสยศาสตร์เป็นหลัก คือเรื่องความพร้อมนะฮะของเงินมากกว่า แล้วก็ความพร้อมของการจัดงานครับ ก็ดีเอาจริง ๆครับ ก็ต้องพูดเฉยๆว่าดีใจครับก็
พี่ณวัฒน์มีเป้าหมายยังไงถึงจะมีสถานที่ของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีสถานที่ของเราแบบ มันก็เป็นอีกหนึ่งฝันของเราอะครับ เวลาเราทำงานอยู่ในสายงานอะไร เราก็ต้องอยากที่จะไปให้ไกลกว่าที่เราทำอยู่ทุกวัน แล้วก็องค์ประกอบของสายงานเนี่ย มันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องได้อีก เราก็ยังอยากที่จะทำนะครับเหมือนกับคอนเสิร์ตที่จะต้องไปเล่นในต่างประเทศ มันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราคิดว่ามันก็เป็นองค์ประกอบโดยรอบนะฮะฮอนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผมเคยมีความฝันมากกว่านี้ด้วยซ้ำฮอนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็น step แรก step ต่อไปในอนาคตผมไม่รู้ในฝันของผมก็ยังมีว่าฮอใหญ่ๆ เหมือนลาสเวกัสที่ผมเคยแบบรู้สึกมาตลอดเวลาว่าทำไมประเทศไทยไม่มีฮอแบบนั้นเลย นะฮะต่อให้บางที่ที่มีฮอใหญ่แต่มันก็เป็นสนามกีฬาเก่า ถ้าเราจะสร้างฮอจริง ๆ มันต้องฮอสำหรับอีเวนต์ฮอสำหรับ theater ซึ่งถูกจัดวางในระบบที่แบบมาตรฐานสูงสุด แล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ว่าบัตรราคาเท่าไหร่ก็สามารถจะชมโชว์ได้สนุกทุกที่ แล้วก็จะต้องใหญ่จริง แล้วก็องค์ประกอบครบจริง ซึ่งในประเทศไทยบอกเลยนะครับว่าไม่มีฮอแบบนี้เลย อันนี้เป็นอีกฝันหนึ่งแต่คงต้องรอนานหน่อยครับ
อย่างนี้ลงทุนไปเท่า
ครั้งนี้เราจะ renovate ใหม่ไหมพี่ณวัฒน์
renovate ใหม่ไหมตอนนี้เราเจ้าหน้าที่ของเราก็เข้าไปมีการจัดการแต่ว่าสิ่งที่คนจะเห็นจากภายนอกคงไม่ได้เห็นอะไรมากมาย เพราะมันเป็นสไตล์ loft ซึ่งมันก็สะดวกต่อการ maintenance อยู่แล้ว นะฮะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ครึ่งวันเราก็สัมภาษณ์พนักงานค่อนข้างเยอะนะครับ จะต้องมี technician ใหม่ จะต้องมี management ใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จัดระบบของเซลล์นะครับในการดูแลลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ขอบคุณรายการโทรทัศน์ใหญ่ๆนะฮะอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เห็นอยู่ก็ อันนี้ก็คงพูดได้อย่าง The Voice อะไรเงี้ยก็จองมาหมดแล้ว ซึ่งเราก็อยากให้รายการโทรทัศน์รายการใหญ่ ๆ ซึ่ง อาจจะไม่ได้มีสตูของตัวเองที่นี่สามารถที่จะ cooperate ได้ แล้วก็ให้พื้นที่คุณทั้งหมดไม่ว่าจะเก็บความลับ เก็บตัว เก็บกรรมการ เก็บผู้แข่งขัน โดยการแยกโซนจากกัน แล้วก็เวทีที่แบบ มันมีมิติเยอะมากเพราะความสูงของมันแล้วก็ความมืดของมันรอบด้านนะครับก็น่า จะเป็นสิ่งที่เราปรับขึ้นไปก็เรื่อง maintenance มากกว่านะครับแล้วที่นี่มีทุกอย่างครบวงจรอย่างเช่นห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่เป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับรับรองได้ว่ามาตรฐานสูงสุดแล้วก็มีเก้าอี้กว่า 3,000 ที่นะครับให้บริการฟรีทั้งหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีเวนต์คอยให้คำปรึกษาด้วยถ้าอยากจะขอคำปรึกษาหรือถ้ามีคน management มาก็สามารถทำได้เลยโดยที่เรามีคู่ขนานที่จะบริการให้อยู่แล้วฟรีทันทีที่คุณเช่าครับ
อย่างว่าไปเป็นร้อยล้านนะ
ไปเยอะไหมคะ
เรื่องตัวเลขนะฮะหลายคนก็ไปจินตนาการเอาแล้วกันแต่เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่กล้าพูดนะฮะแล้วก็ไม่กล้าลงในรายละเอียดเรื่องตัวเลขอันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะผมมีแต่ผมพูดไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เราบริษัทเราอยู่ในขั้นตอนการ filing นะครับในตลาดเพราะฉะนั้นกฎอย่างหนึ่งในการ filing ก็คือไม่พูดบางอย่างถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปง่ายๆก็คือว่าที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของ Miss Grand International จำกัดมหาชนนะเวลาชำระเงินก็ชำระให้กับเราแล้วเราก็ดูแลเบ็ดเสร็จ 100% แล้วก็เปลี่ยนชื่อฮอลเป็นของเราเรียบร้อยครับ
มีระยะเวลากี่ปีอะคุณณวัฒน์ในการ
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ตามสัญญา นะครับอยู่ประมาณ 20 ปีนะครับสถานที่ตามสัญญา ผูกกับ โครงสร้างของตึกใหญ่นะฮะก็คือโชดีทีแต่ว่า ส่วนที่มันแพงก็คือส่วนเทคโนโลยีนะฮะข้างในมากกว่าที่แพงนะครับแล้วก็องค์ประกอบของมันก็ ตรงนั้นนะเป็นสิ่งที่ก่อสร้างและใช้เงินค่อนข้างสูงสำหรับเจ้าของเก่านะฮะแต่ว่าสำหรับสัญญาณผูกพันกับสถานที่และก็เจ้าของที่ดินเนี่ยก็เป็นไปตามวัฏจักร สัญญาซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ 20 ปีนะครับสำหรับตึกนะฮะเหลือประมาณ 20 ปีเท่าที่เขาแจ้งนะครับ
แต่ว่ามั่นใจว่าการลงทุนครั้งนี้คืนทุนแน่นอน
คือ ทุกๆอย่างที่ผมทำเนี่ยผมมั่นใจว่าผมคิดแล้วคิดอีกแล้วเราก็ได้ทีมงานช่วยในการวิเคราะห์แล้วก็เราใช้ ธุรกิจที่เราอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะมากซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอามาลงที่นี่เผลอๆประมาณสัก 30-40% แล้วที่เหลือเนี่ยตอนนี้ก็ทุกคนก็แย่งกันจองผมมั่นใจว่า เต็มเนี่ย 90% เต็มอยู่แล้วอาจจะเหลือสัก 10% ใน1ปีนะฮะซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ 30% เองจริงๆครับเดือนนี้ก็แทบจะแบบ 100% ถ้าเราไม่เอาเก็บไว้ใช้ นะวันที่ 28 เชิญเลยเราจะมีงานเรายังจัดที่นี่ไม่ได้เลย เราต้องเนรเทศตัวเองไปที่ห้างเพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนใช้ฮอจองแล้วระวางมัดจำแล้วเราก็ให้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีงานกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ 28 มีการแถลงข่าว อีก step หนึ่งนะฮะเดี๋ยวทาง PR จะแจ้งไปสำหรับธุรกิจใหม่ของเราอีกหนึ่งธุรกิจครับ
วางเป้าคืนทุนเมื่อไหร่คะ
วางเป้าคืนทุนเมื่อไหร่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการคิดตามหลักของบริษัทมหาชนเนี่ย มันไม่ได้คิดทั้งก้อน มันคิดทยอยทั้งค่าเสื่อมทั้งอะไรใดๆทั้งค่าเช่านะครับทุกอย่างไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าใน1ปีเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับว่า มันก็ไม่ขาดทุนหรอกครับหมายถึงถ้าเราหารเฉลี่ยนะฮะมันหารเฉลี่ยแต่โอเคล่ะถ้าเกิดสมมติใครคิดถึงระยะไหนผมไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่องหนักใจสำหรับผมเลยอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าอีเวนต์เราเยอะมากแล้วก็อย่างเช่นเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ต Charlotte Possible นะครับก็ใช้สถานที่แห่งนี้มิสแกรนด์ก็เมษาเกือบทั้งเดือนใช้ทั้งสองฮอลล์เราก็ใช้เกือบหมดเลยเราจะได้ประดิษฐ์งานของเราได้แบบใจเย็นๆก่อสร้างได้เยอะๆมีเวลาในการ แขวนในการห้อยในการทำงานมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่เรา เช่าคนอื่นเนี่ยวันหนึ่งต่อให้เราก่อสร้างเขาก็คิดเราอย่างต่ำก็300,000แล้วก็คือไม่มีอะไรมีแต่คนงานเดินไปเดินมาก็ต้องเสียตังค์แต่ถ้าเราเอามากวันมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้จุดนี้เป็นจุดคุ้มทุนของเราด้วยครับ
แสดงว่ามิสแกรนด์ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ก็มา <laughs> ก็ต้องประมาณนั้นเพราะว่า เราไปตามโจทย์นะครับนอกจากว่าเรา manage นี้แล้วเราก็จะมีการออก มีการจดบริษัทใหม่ในการร่วมทุนนะครับกับบางบริษัทแล้วเราก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่ในเดือนมีนาคมนี้อีกแต่ยังบอกไม่ได้ซึ่งมั่นใจว่าหลายๆคนต้องว้าวนะครับก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ของเราแล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับหลังจากเราประกาศไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยตอนนี้ในเอเชียของเราค่อนข้างตื่นเต้นก็มีหลายประเทศที่ติดต่อมาแต่รอคิวแล้วก็ดูกันก่อนว่าเราจะไปกันได้เมื่อไหร่ ก็รู้สึก ดีว่า ศิลปินเราถึงแม้จะเป็นศิลปินที่ใครบอกว่าบ้านๆนะครับแล้วผมก็ไม่คิดว่าเขาจะไปได้ไกลแต่ว่าเวลาเราผลักทุกครั้งเขาก็ไปได้จริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมกันภูมิใจด้วยว่าเฮ้ยเราทำงานเต็มความสามารถนะเราชื่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ผลผลิตของเราครับ
ก็ดีอยู่
เป็นเราผลักดัน
พี่ณวัฒน์เรื่องคดี
นางงามเราไปจัดคอนเสิร์ตต่างประเทศด้วยเนาะ
ใช่ครับก็มีไปสหรัฐอเมริกาไปวันที่17พฤษภาคมนะฮะไป4เมืองในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกประมาณ3ประเทศที่ติดต่อเข้ามาแล้วจริงจังแต่ว่ากำลังดูว่าคิวจะเป็นยังไงและจะไปได้จริงไหมอาจจะไปได้ สัก1ประเทศหรือ2ประเทศเพิ่มเติมแต่หลังจากนั้นก็อาจจะลำบากแล้วก็เราต้องเตรียม ซีรีส์ของเรา Show Me Love นะครับซึ่งเราคาดหวังว่า Show Me Love ของเราน่าจะ ได้รับความนิยมในต่างประเทศเราแปลเป็นภาษาจีนเราแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราทำค่อนข้างหนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ partner แล้วเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์ใน Show Me Love ก็ได้ นะครับว่าเรามี partner เป็นใครบ้างแล้วเราก็ทะลุทะลวงตลาดในต่างประเทศยังไงแล้วเราจะมีโปรเจกต์ไปดูในโรงภาพยนตร์ในต่างประเทศด้วย นะฮะ
พี่ณวัฒน์เรื่องคดีความนิดนึงอัปเดตนิดนึงไปอะไรยังไงถึงไหนแล้วพี่ณวัฒน์
ถ้าเกิดคดีความนะครับพรุ่งนี้ผมก็ต้อง standby มะรืนก็ต้องไปศาลนะครับก็หลายคดีเหมือนกันนะครับก็
จำได้ไหมฮะคดีไหนบ้างพี่ณวัฒน์
เอาคดีอะไรดีเอาคดีแรกเลย คดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับไม่อยากจะพูดชื่อคดีนะครับก็คือพรุ่งนี้มะรืนมาเรื่อง3วันผมก็ต้องไปศาล
เรื่องนะ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เพจที่เขาเชียร์คุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็ผมก็เป็นตกเป็นผู้ต้องหา นะผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็สู้ตามหลักประชาธิปไตย ตามหลักข้อเท็จจริง 1,000,000% แต่ว่าข้อเท็จจริงจะสู้แล้วจะได้ยังไงก็จะได้เป็นบทพิสูจน์ของประเทศไทยนะครับส่วนคดีเรื่องวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้รับการวินิจฉัยแล้วสำหรับศาลในระดับหนึ่งก็คือผมไม่ได้มีความผิด นะครับก็มีการพิพากษาแล้วผมก็หวังว่ามันจะยุติแค่นี้เพราะผมเองก็ไม่ได้ที่จะตาม อะไรที่จะกลับไปฟ้องกลับหรืออะไรคงไม่เพราะผมรักษาสิทธิ์ของผมแล้วก็ต้องขอบคุณ กระบวนการยุติธรรมที่ อ่านคำพิพากษามาเรียบร้อย ก็คือผมไม่มีความผิดแล้วก็ยก นะครับอันนี้หมายถึงสืบเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยส่วนคดีออนไลน์หวยออนไลน์ก็ได้แจ้งความไปเรียบร้อยนะครับทั้งบริษัทและบุคคล นะครับก็อยู่ในขั้นตอน ลงถ้าเป็นอาญาก็คือ โรงพักจะเป็นคนเรียกนะครับที่จะเรียกมานะเขาเรียกว่ามาสืบพยานจำเลย นะครับมาสืบพยาน <coughs> ซึ่งน่าจะภายในเดือนนี้น่าจะมีการสืบนะครับแล้วก็ขั้นตอนก็คือต้องไปสู่อัยการ นะครับแล้วรวมถึงเน็ตไอดอลประตูน้ำก็อยู่ในขั้นตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับและส่วนคดีแพ่งเราก็ได้ดำเนินการฟ้อง นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็รอผลของการฟ้องเพราะว่าเราคงต้องฟ้องแย้งเพราะว่า คดีผมโดน100 ล้านที่ฟ้องที่สน.พระโขนง ก็เป็นเพียงการฟ้องแล้วไม่ได้มีการติดตาม นะครับแล้วผมก็ยังถูกทิ้งอยู่ที่สน.พระโขนงแต่ผม เสียหายโดยการถูกใช้ข่าวนะครับโดยการพาดหัวโดยการทำอะไรไปแล้วแล้วก็ล่าสุดผมก็ได้รับอีกหนึ่งหมายก็คืออีก40 กว่าล้าน นะครับเป็นคดีแพ่ง จากลอตเตอรี่ออนไลน์นั่นแหละครับ
อ๋อ
ผมว่าหลายท่านน่าจะรู้นะหรือเปล่าผมไม่รู้40เท่าไหร่ล้านผมจำไม่ได้40นิดๆนะครับก็ตกใจอีกแล้วนะครับนะก็คือหลังจากที่เราไปต่อสู้ความถูกต้องกันในรายการของคุณกรรชัยของทุกอย่างแล้วก็นึกว่า settle down แล้ว แต่ว่ามันมีกลับมาอีก นะฮะมันมีกลับมาอีกอันนี้เพิ่งกลับมาเพิ่งได้รับมาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับก็ไม่เป็นไรครับมีแรงฟ้องก็ฟ้องมา
ใน
นะครับ
40 ปีค่าเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรคะ
เป็นการเพิ่มเติมใช่ไหมครับ40กว่าล้าน
ไม่เกี่ยวของเดิมเป็นอาญา
อ่า
แต่นี่เป็น
อันนี้เป็นแพ่งโดยกล่าวหาว่าการที่มีเรื่อง
เป็นแพ่ง
กับผมเนี่ย
ค่ะ
หรือผมมีการใช้โซเชียลหรืออะไรเงี้ยทำให้ยอดขายตก
อืม
แล้วเป็นมูลค่าประมาณนี้แต่ว่ามันก็ย้อนแย้งกับที่ไปออกรายการเพราะในรายการ เจ้าตัว CEO ได้พูดว่า แปลกจังเลยซึ่งเรามีคลิปอยู่เรามีคลิปทั้งรายการมีเรื่องยอดขายกับสูงขึ้น
อ่า
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เวลาไปฟ้องบอกว่ายอดขายลดลง
อ่า
มันลดขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่แล้วแต่เราก็ตามอัธยาศัยก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงมันเป็นเรื่องที่เราก็เคารพในทุกคนที่อยากจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำด้วยนะครับอันนี้ต้องฝากเพราะฉะนั้นของเราไม่ได้ฟ้องเยอะขนาดนั้นเราฟ้องตามข้อเท็จจริง นะฮะเราไม่ฟ้องเอาตัวเลข หรูหราแบบสนุกสนานเราไม่เอาเราเอาความจริงว่าเอ้ยเราเสียหายอะไรบ้างค่าตัว ของน้องไปออกอีเวนต์คิดเท่าไหร่แล้วมันไม่ได้ไปออกจริง
ค่ะ
มันไปมอบเงินให้กับคนที่ไม่ได้ถูกเราก็ต้องคิดถูกไหมฮะเพราะมันไม่ใช่หน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดตามข้อเท็จจริงก็คิดว่าคงจะสู้กันไป เหนื่อยนะครับเพราะว่า1 2 3 4ทั้งหมดสู้ไปประมาณ4 5 3 4 5ถูกเขาดันกลับมา2 3โดยการเขาเริ่มต้นก่อนเพราะฉะนั้นอยู่ในกระบวนการประมาณ ทั้งเป็นโจทก์และเป็นจำเลยน่าจะประมาณ 6 คดี
คดี
อืม
6 คดี
แล้วพี่ณวัฒน์มีการ
พี่น้อยอีกเรื่องหนึ่ง
เชิญครับ
อาจจะมีการฟ้องเขากลับไหมคะกับเรื่องล่าสุด
อ๋อ เรายังฟ้องกลับไม่ได้สิครับเพราะว่าศาลยังไม่ได้พิพากษา
รอ
นะครับแต่เราสามารถฟ้องแย้งได้
ฟ้องแย้ง
นะฮะคือเราจะฟ้องเราก็ฟ้องอะไรของเราไปเพราะว่าเขาก็จะฟ้องมาก็
ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมอยากทำถึงขนาดนั้นแต่ผมสงสัยว่าคนเรา
อืม
มันก็ต้อง มีความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติ ข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่ตัวเองพูดหรือสิ่งที่ตัวเองรู้ เรากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เราก็ต้องรู้ว่าเรากินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมฮะเราต้องรู้สึกตัวเรา แต่เมื่อมันไม่มาในโหมดนั้นผมก็ต้องคุยกับทนายว่าอ่ะ มาอีก40กว่าเราก็คงจะต้องกลับไปอีก
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามันจำเป็นจริงๆแล้วเราก็ปกป้องบริษัทในนามมหาชนเพราะต่อไปนี้ผมเป็นแค่ CEO คนหนึ่งเหมือนกันผมไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมทำอะไรผมจะต้องใช้ธรรมาภิบาลแล้วก็ใช้วิธีการที่ทำให้ บริษัทรู้สึกได้ว่ามีผมอยู่แล้วปลอดภัยไม่ใช่ผม พอเวลาเป็นมหาชนแล้วผมจะลอยตัวไปทำอะไรก็ได้ครับ
แต่คดีที่เกิดขึ้นก็คือไม่ได้มีความหนักใจอะไร
ไม่หนักใจครับคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจหลายคนจะเห็นว่าผมร่าเริงบันเทิงใจทุกอย่างที่เข้ามาหาผมเนี่ย ถ้าผิดจริงหรือมีอะไรที่ผมรู้สึกพลาดผมจะรีบไปบอกเขาเลยว่าผมพลาดแล้วผมขอโทษแล้วจะยังไง นะฮะคือพลาดนะครับแต่ถ้าผมไม่ได้ผิดเนี่ยผมก็พยายามประนีประนอมในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่หยุดเนี่ยผมก็สู้ด้วยความสนุกเพราะว่าเราถือว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแล้วก็ผมเอาความจริงความจริงพูดกี่ครั้งยังไงมันก็ไม่มีวันที่จะผิดเพี้ยนพูดได้ทุกเวลาพูดได้กับทุกคนเล่าเรื่องได้ทุกครั้งโดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจไม่ต้องนั่งท่องอันนี้คือความจริงครับไม่รู้สึกหนักใจ
พี่ณวัฒน์ อีกเรื่องหนึ่งทำไมเอาเวทีนางงามไปคนแหลกกับการเมือง
โอ้ยเป็นนโยบายเลยแฮชแท็กชัดเจนอยู่แล้วมิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตยมันมีมานานแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ นะครับจะ collab กันวันที่17มีนาคมนะครับเปลี่ยนจาก27มาเป็นวันที่17เพราะเหตุผลทางการเมืองบางอย่างซึ่ง มีเกือบหมดแล้วครับเพราะว่าผมอาจจะรับได้ไม่เยอะแต่ว่ามันจะมีติดต่อมาเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าไม่ส่ง ตัวหลักของพรรคเช่นประธานพรรคหรือประธานยุทธศาสตร์เนี้ยเราก็ยังปฏิเสธอยู่ นะครับท่านเสรีพิสุทธิ์มาคุณหญิงสุดารัตน์มานะครับ ใครมาประชาธิปัตย์มา
ก้าวไกลมาไหม
นะก้าวไกลมานะครับอันนี้พูดได้เลย
เพื่อไทยมาไหม
เพื่อไทยมาไม่มาไม่ได้หรอกครับ
เอา
โพสต์ไปสักขนาดนั้น
พรรคคุณประยุทธ์มาไหมฮะ
พรรคคุณประยุทธ์ พรรคคุณประยุทธ์เหมือนติดต่อมา
อ่า
นะแต่พรรคของคุณป้อม
รวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
ก็ดูเหมือนจะมา
อ่า
นะฮะก็ดูเหมือนจะมาเพราะได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในพรรคอยู่ว่า จะดูเวลาไหนดีอะไรเงี้ยทุกคนก็อยากได้
ค่ะ
prime time ผมบอกเลยไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับ
อ่า
เราเริ่มตั้งแต่9 โมงจนถึงจนเสร็จสิ้น
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าใครจะได้ prime time แต่ว่าเราให้พักละ1 ชั่วโมง
อืม
ใน1 ชั่วโมงคุณอธิบาย เรื่องของคุณครึ่งชั่วโมง คุณจะบอกคุณดีเด่นยังไงก็แล้วแต่ในสมัยหน้าคุณจะทำอะไรคุณบอกมาเลยเราจะถ่ายทอดสดทั่วประเทศทั่วโลก ให้คนไทยได้ดูและจดจำแล้วผมจะฝังไว้ว่าคุณพูดว่าอะไร และอีกครึ่งชั่วโมงจะให้มิสแกรนด์ทั้ง77จังหวัดแย่งกันถาม นะฮะเฉลี่ยกันแต่ละพรรค นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นดาวเด่นแต่ว่าเวลาถามเราจะมีการ brief กันก่อนเราจะไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวเราจะไม่เอาการกลด่าเราจะเอาเหตุและผลเป็นหลักเพราะเราเชิญมาทั้งสองฝั่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงจะเป็น Q&A ระหว่าง Miss Grand แล้วก็ ผู้ที่มาในนามพรรคนั้นนะครับจะต้องตอบคำถามของ Miss Grand ให้ผ่าน นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นพรรคต่อไปซึ่งเราจะได้ประมาณ8พรรค
กังวลเรื่องความเสี่ยงไหมพี่ณวัฒน์จริงมันจะมีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ที่เป็นบันเทิง
เสี่ยงเพราะอะไรฮะ การเมืองเป็นเรื่องของผม
มันจะมีมันเรื่องละเอียดอ่อนมันจะมีความฟิก
การเมืองเป็นเรื่องของประชาชนครับผมเป็นประชาชนคนไทยน้องเป็นประชาชนถ้าเราคิดว่าประชาชนทุกคนต้องรับผิดชอบประเทศเราทำดีแล้วเราไม่กลัวครับเพราะว่าประเทศไม่ได้เป็นของนักการเมืองประเทศไม่ได้เป็นของตำรวจและประเทศก็ไม่ได้เป็นของทหารประเทศเป็นของทุกคนเป็นของตำรวจเป็นของทหารเป็นของประชาชนเป็นของผมเพราะฉะนั้นเราต้องแชร์ครับเราต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าได้กลัวอยากให้คนไทยอย่ากลัว อย่ากลัว การที่จะเข้าไปยุ่งกับการเมือง นะครับตราบใดที่คุณบริสุทธิ์ใจและคุณทำไม่ได้หวังผลประโยชน์ ทำการเมือง non profit วันนั้นวันที่17เข้าฟรีทุกคน ใครอยากมาสังเกตการเชิญเข้าฟรีหมดไม่คิดตังค์เพราะว่าเราอุทิศให้แล้วถ้าเป็นเรื่องของประเทศชาติคือเราไม่เก็บเงิน นะครับนี่พูดแบบจริงใจเราไม่ของบประมาณของรัฐบาลเด็ดขาด มิสแกรนด์ของเราไม่ของบการท่องเที่ยวไม่ของบกระทรวงวัฒนธรรมไม่ของงบรัฐบาลไม่สนใจเงินภาษีของประชาชนเพราะนั่นคือสิ่งที่ประชาชนควรจะได้กลับไปในรูปแบบของรัฐต่อประชาชนโดยตรงครับ
ค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะ
ในอีกภาพหนึ่งคนอาจจะมองว่าพี่ณวัฒน์หวังกระแส
กระแส
ต่อไปกับกระแสการเมืองที่กำลังจะกลายเป็นการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนอคติก็คิดได้ไม่เป็นไรผมก็ยินดีแล้วแต่คิดแต่ถ้าเกิดคุณคิดให้ดี เวลาคุณเลือกตั้งคุณอยากได้เสียงจากเราบ้างถ้าคุณอยากได้เสียงจากเราคุณก็ต้องฟังเราด้วยว่าเราอยากให้คุณทำอะไรให้เราเพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ที่มีสมองและมีปากนะฮะจงอย่าหยุดเราในการพูดและจงอย่าปิดสมองเราในการคิดผมไม่เคยนึกเลยนะผมว่าการเมืองอ่ะจะพ่วงกระแสผมอยู่ตอนนี้ ผมหลังบ้านผมบอกเลยพรรคการเมืองหลายพรรคติดต่อมาผมพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสมัยนี้ไม่พร้อมเลยไม่ต้องติดต่อมาแล้ว แล้วก็จะมาเยี่ยมเยียนในกองในนู่นในนี่ในช่วงที่เรายังไม่ได้ยุบสภาอะไรเงี้ยมันทำได้เราไม่รับเพราะฉะนั้นผมว่ามิสแกรนด์เนี่ยเป็นสายล่อฟ้าหาเสียงอย่างดีผมไม่ได้พึ่งเขามีหลายพรรคมาขอพึ่งผม ตอนนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ให้พึ่งแต่เราก็ไม่ได้ปิดแต่เราทำหน้าที่ของเรานะครับ
ค่ะ
มีคุณชวนไปเป็นแคนดิเดตนายกไหมครับพี่ณวัฒน์
พี่ณวัฒน์ค่ะ ค่ะ คาดว่าหลังจากที่จัดงานวันที่17แล้วค่ะประชาชนหรือกระแสตอบรับจะเป็นยังไงบ้างอย่างที่พี่ณวัฒน์คาดหวังเอาไว้อะค่ะ
อะไรนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพื่อเก็บสติเพื่อเก็บข้อมูลของคนเหล่านี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมา ผู้นำหลายคน เคยบอกว่าไม่แต่ก็ทำทุกอย่าง เคยบอกอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ทำทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจดจำสิ่งเหล่านี้เราอย่าทำเป็นคนขี้ลืมการที่เราขี้ลืมพวกเขาก็จะได้ประโยชน์ทุกครั้งในทุกๆครั้งที่มีการหาเสียงแล้วก็เข้าไปนั่งใช้งบประมาณของเรา
ค่ะ
ครั้งนี้อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะจารึกเอาไว้บนมิสแกรนด์เลยว่าคุณพูดว่าคุณจะไม่ร่วมกับรัฐบาลนี้
อ่า
คุณจะไม่ร่วมกับพรรคนี้
ค่ะ
แล้วถ้าคุณร่วมพวกเราต้องไปฟ้อง
อืม
เพราะถือเป็นอะไรรู้ไหมถือเป็นสนธิสัญญา
สัญญา
ระหว่างการหาเสียง เพราะถ้าไม่ทำ ถือว่าหลอกลวง
ค่ะ
ประชาชนทำไมไม่ไปฟ้องในข้อหาถูกหลอกล่ะ
อืม
นะถูกหลอกให้เชื่อ แล้วไม่ทำเราได้นะครับเพราะว่าถือว่าเราใช้สิทธิ์ของเรา
ค่ะ
อยากจะปลุกฟื้นสิ่งเหล่านี้ให้นักการเมืองกลัวประชาชนไม่ใช่ประชาชนต้องไปนั่งกลัวนักการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าฝีปากมิสแกรนด์77 คนรับรองได้ว่า นักการเมืองจะต้องอยู่หมัดครับ
มีแต่ว่านางงามจะไม่ได้มีแค่เดินสวยเดินฟาดแต่ก็มีความเรื่องการ
เดินสวยเดินฟาดนี่มันปกติอยู่แล้วแต่ว่า ขอนิดนึงนะครับเศรษฐกิจต้องดีขึ้น
ค่ะ
การเมืองก็ต้องเพื่อประชาชนมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเดินอยู่2เส้นนะครับทั้งเศรษฐกิจก็คือเราก็พยายามจะขายของของเราโดยที่เราไม่ใช่งบประมาณของรัฐบาลเด็ดขาด นะฮะแล้วเราก็จะต้องพยายามผลักดัน และก็จี้นักการเมือง นะครับให้ทุเลาในการใช้ชีวิตส่วนตัวบนภาษีเราบ้างครับ
ติดต่อมาหลังบ้านนี่ชวนมาเป็นสสหรือชวนมาเป็นแคนดิเดตนายก
ก็สสเนี่ยเขาผมไม่อยากชวนแล้วก็มีรองหัวหน้าพรรคเยอะ นะฮะบัญชีรายอุ๊ยโฆษก <laughs> บัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสองสามเยอะแล้วก็ ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่า โม้หรือเปล่าไม่รู้นะ
พูดได้เลยค่ะ
แต่ว่าให้กับ PR ดูแล้วนะครับก็คือมีเชิญมาเป็นเพราะมันต้องโชว์แคนดิเด
อ่า
ตนายกรัฐมนตรีอยู่พรรคหนึ่ง
อ่า
เพราะอยากได้ของใหม่อยากได้ของแปลก
อืม
และอยากได้สิ่งที่ไม่เคยแปดเปื้อนมาก่อน
ค่ะ
นะฮะ
อักษรย่อพรรคค่ะ
ก็เห็นป้ายหาอยู่แต่ไม่ใช่พรรคใหญ่สุด
สีอะไรคะสีอะไรคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกไปแล้วว่า ไม่ได้รับครับ
อ่า
ให้ผู้ช่วยโทรไปบอกเขาดีๆว่าขอบคุณ ในวาระนี้ยังไม่พร้อมปฏิบัติในตรงนั้นเพราะว่าเรายังเหมือนกับเรายังไม่พร้อมไปสู่จุดนั้นซึ่งให้คนได้ต้องทิ่มแทง
ค่ะ
นะฮะเราขอเคลียร์ในสิ่งที่เราต้องทำให้หมดก่อนนะครับเพราะคุณก็รู้ว่าการไปทำงานการเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนมีฝีมือคนมีฝีมือก็ตายเยอะเพราะฉะนั้นนอกจากมีฝีมือคือคุณต้องลาดยางให้เสร็จก่อนถนนคุณถึงจะได้โล่งครับ
ค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะในอนาคตเองเพราะว่ามันมีหลายค่ายติดต่อมาแล้วหลายพรรค
ครับ
อนาคตพี่ณวัฒน์จะลงการเมืองไหมคะสนามการเมือง
คือ คำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนถามตลอด
ค่ะ
ผม
กี่ปีแล้วที่
ก็ตอบยากนะครับเอาเป็นว่า มันรุมเร้าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็การที่เราเดินทางไปต่างจังหวัด ปัญหาที่เราอยากจะเราเห็นเนี่ยเป็นปัญหาที่คลาสสิกและง่ายมาก แต่ทำไมไม่มีคนทำ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆๆๆจนมันไม่รู้จะเป็นยังไงถามว่าคอร์รัปชันขนาดนี้เลยเหรอถามว่าทุนสีเทาขนาดนี้เลยเหรอถามว่าค้ายากันขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะถามว่างบประมาณใช้กันอย่างนี้เลยเหรอถามว่า คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ทำไมไม่ยอมนับ real time เที่ยวนี้อีก
อ่า
เกิดอะไรขึ้นกับขบวนการ ยุติธรรมขบวนการประชาธิปไตยเราต้องนับ real time เท่านั้นประเทศไทย นะฮะเราจะขนหีบไปไหน เราจะขนหีบหนีเหรอ นะฮะเราจะขนไปไหนเราจะขนเข้าส่วนกลางขนทำไม ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้แล้ว คุณสร้างอะไรก็สร้างได้ ถูกไหมฮะจะเรือดำน้ำรัฐสภาใหม่จะรถไฟกี่สายคุณทำได้หมด ผมถามว่านั่นน่ะ มันสำคัญมากที่สุดสำหรับคำว่าประชาธิปไตยแล้วเหรอ ประชาธิปไตยคือความบริสุทธิ์ของการใช้สิทธิ์ลงเสียงและต้องได้เห็นสิทธิ์นั้นชัดเจนว่าเขาทำอะไรกับคุณ เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยเลยกับงบประมาณขาดไม่กี่ล้าน 6,000 ล้านและทางกกต.บอกเลยว่าเที่ยวนี้งบประมาณไม่พอนับ real time ให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้กลับไปอ่านเรื่องนี้ให้ดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมจะเอาขึ้นมาเป็นประเด็นค่อนข้างชัดเจนถ้างบประมาณจะต้องเพิ่มสมมุติมันจำเป็นต้องเพิ่มอีกกี่พันรัฐบาลก็ต้องให้ ใช่ไหมฮะเพราะงบกลางมีตั้ง500,000 กว่าล้าน ใช่ไหมฮะทำสิครับเพราะว่านี่มันคือรากฐานของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยอีกพันก็ต้องให้ 2,000 ก็ต้องให้หรือถ้าไม่มีเงินมีสองทางเลือก หาอาสาสมัคร สองบริจาคเงินเลยครับเพื่อประชาธิปไตยเราตั้งบริจาคไปเลยพันล้านไม่เกินคนไทยหรอกแป๊บเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอยากได้ประชาธิปไตยที่เป็นโปร่งใสทำไมต้องไม่นับ real time แล้วกกต.มาจากใครแต่งตั้งแล้วทำไมต้องไม่นับ real time มันเป็น question mark
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ คือสวนี่เราจะคุยเรื่องการเมืองล้วนๆแล้วนะ <laughs> คือสว250 คนมาจากการแต่งตั้งเราต้องยกมือให้กับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่จะให้ใครเป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ประชาชนมีสิทธิ์แค่500เสียง ขนาดไม่นับ real time แล้วยกไปไหนแล้วยกไปแล้วเรามีแค่500แต่ คณะกรรมการสรรหา ในสมัยโบราณมี250ตุนไปแล้ว250คน ทำไมมีสิทธิ์ เกือบจะมากกว่าคนไทยครึ่งประเทศ มันเกิดอะไรขึ้นมัน double standard ขนาดนี้เลยเหรอ อย่างนี้เขาไม่เรียกสิทธิประชาชนสิทธิมนุษยชนมันสิทธิตามอำเภอใจเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นสองสิ่งที่หนังหน้าไฟมากต้องนับ real time ต้องถ่ายคลิป ห้ามหยุดห้ามไฟดับ นะฮะแล้วก็ห้ามยกไปส่วนกลางห้ามยกไปศูนย์ราชการมันมืดมองไม่เห็น
ขย่งได้ไหมขย่งได้ไหม
ก็ถ้านับ real time มันก็โอกาสเขย่งมันจะยากมากนะห้ามแวะห้องน้ำ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สว พูดไปมันก็ไม่มีการขับเคลื่อนถูกไหมฮะเห็นใครบอกว่าจะแบบแก้ นะฮะรัฐธรรมนูญที่มาของสวตั้งแต่ กี่ปีจนปัจจุบัน วาระผ่านกันบ้างหรือยัง สุดท้ายคนไทยก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นไปตาม สิ่งที่คนอยากเป็นเขาก็ได้เป็น แล้วผมก็มั่นใจถ้าสถานการณ์แบบนี้ผมพูดไว้ได้เลยนะต่อให้แลนด์สไลด์ก็ไม่มีวันได้เป็นครับ
แล้วในอนาคตนะคะพี่ณวัฒน์ จะลงสนามการเมืองไหมขอย้อนกลับมาอีก
ก็ถ้ามันไม่ไหวอ่ะมัน pressure ขนาดนี้ก็อาจจะลงอันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
นี่แหละ
ความไม่แฟร์มันขนหัวลุกอ่ะ ใช่ไหม ความไม่แฟร์มันขนหัวลุก ถ้าทำไม่ได้บอกประชาชนนะพันล้านเปิดบัญชีเลยเพื่อ real นับ real time ขอพันล้านประชาชนช่วยกัน donate รับรองนักธุรกิจประชาธิปไตยจะให้ทีละ100 ล้าน50 ล้านเพื่อลูกหลานของเรา เพื่อขจัดความไม่เท่าเทียม เพื่อสิทธิเสรีภาพเพื่อความกระจ่างว่าเราจะเห็นคุณเลือกอะไรคุณเลือกอะไรไม่ใช่หอบกันไปหมด แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ออกมาบอกอันนี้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 ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาแล้วก็สวเนี่ยฝากด้วย
ค่ะเท่ากับว่า ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตกับเขาไปเรื่อยๆนะไม่ต่ำกว่า100คนมียศนำหน้าจาก250คน
ถ้ากับว่าวันที่17นี้รอติดตามได้เลย
ร้อนแน่นอนครับเพราะว่าเราเปิดแอร์เต็มที่
โอเค
ขอบคุณนะครับ